2567 ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย ที่ไร่คืนรังหมู่ที่ 14 ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำพู นายสุรศักดิ์อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off งานวันดินโลกประจำปี 2567
งานครับจัดขึ้นภายใต้หัวข้อ Sustainable Soil and Water for Better Life ดินดีน้ำดีชีวีมีสุขอย่างยั่งยืนครับ ซึ่งเน้นการฟื้นฟูทรัพยากรดินและน้ำเพื่อสนับสนุนความมั่นคงทางอาหาร ความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตของประชาชน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในฐานะพระบิดาแห่งดินโลกครับ สืบสานพระราชปณิธาน ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและน้ำอย่างยั่งยืน และเพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่องค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ 5 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันดินโลก และเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการปกป้องทรัพยากรดินและน้ำสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ
ซึ่งภายในงานค่ะมีการกล่าวคำปฏิญาณและการประกาศเจตนารมณ์ในการสืบสานพระราชดำริเพื่อพัฒนาดินน้ำและระบบนิเวศอย่างยั่งยืน รักษาความสมบูรณ์ของทรัพยากรดินและน้ำและขยายผลการดำเนินงานให้เกิดความยั่งยืนผ่านมิติการทำงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ